รถเก๋งซีดานอึดถึกทน ห้องโดยสารกว้างมาพร้อมกับราคาสุดประหยัด สวัสดีค่ะ เซลล์น้องไอ W ยุทธค่ะสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะ น้องไอยก 3 คันนี้มาแนะนำเลยค่ะ เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2013 นะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 นั่นเองนะคะ มาให้เลือกถึง 2 สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้า multi reflector นะคะ ยางนะคะ ดอกยางหนาๆใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ เสริมหล่อด้วยสติกเกอร์รอบคันนั่นเองนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS นั่นเองค่ะ แล้วก็คอนโทรลกลางนะคะ จะมีเครื่องเล่นนะคะ สามารถใส่แผ่น CD ได้นะคะ เล่น AM FM ได้ค่ะ เชื่อมต่อกับ USB AUX ได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านุ่มๆ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ หากใครที่ไม่ชอบเบาะผ้านะคะ เราก็ยังมีเบาะผ้าหุ้มหนังให้อีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยนะคะ มาพร้อมกับราคาสุดประหยัดค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะโปรดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ออกง่ายทุกอาชีพนะคะ มีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ผ่อนนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเองค่ะ หากใครสนใจก็รีบติดต่อน้องไอกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยๆ แบบนี้ราคาแบบนี้นะคะ มาไวไปไวแล้วรีบติดต่อน้องไอกันเข้ามาเยอะๆนะคะ